สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป วันนี้เราอยู่ที่หนองคายค่ะ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆ ไปเดินตลาดท่าเสด็จนะคะ ข้างหลังนี้เป็นวัด วัดอีหยังนอ วัดอีหยังบุลืมชื่อพี่น้อง
มันหยังบุ
วัดหยังบ่ฮู้ แต่ว่ามันจะมีที่จอดรถนะคะ คันไผสิมากะ หาหม้องจอดรถเอาเด้อ วัดหยังบุ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปนะคะ ตอนนี้มันเช้าอยู่ทุกคน ร้านค้าเขาอาจจะยังไม่เปิดนะ ตลาดท่าเสด็จนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตลาดอินโดจีน มันยังเช้าอยู่ คนก็ไม่เยอะแล้วร้านค้าก็ยังไม่เปิดด้วย
พุงอ่ะ เครื่อง
ร้าน ร้านเขายังไม่เปิดนะคะทุกคน ของที่นี่จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะ เสื้อผ้าก็มี ราคาก็ธรรมดานะ ไม่ได้แพงมากนะ นี่อย่างผ้าถุงนี่ เออของเพิ่นนี่สวยจังเลยอ่ะ
เออใช่
ผืนนี้สวย โอ้ แต่สวยๆผ้าดีนะทุกคนไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะ สวยอยู่
ได้
ค่ะยังบ่เปิด ใครที่มาเที่ยวหนองคายนะคะ ก็จะส่วนมากเขาก็จะมาซื้อของที่ระลึกที่นี่นะคะ ถ้าซื้อเป็นแพ็คเป็นโหลมันก็จะถูก หอมกาแฟ นี่เขาขายเป็นแพ็คมันจะถูกนะคะ นี่ก็นี่ นี่ค่ะ ตัวที่สอง
ร้อยแปดสิบบาทนะครับ
สวย
ลองมาดูได้ครับ
อุ้ยหนาว
เป็นแขนสั้นแขนยาวนะครับ
อืม
สองสีเหรอ
ดูตัวไหนบอกได้
สีไหน สีนี้เหรอ
เหมือนกัน
ไม่มี
เหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
<laughs>
นั่นล่ะ ทรงเดียวกันเหรอเนาะ
อ่าเปลี่ยนที่คอครับ
แขนไม่เหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ
เปลี่ยนที่คอเปลี่ยนที่แขน
โอ้โหคอ
อ๋อเออ
ครับเปลี่ยนที่คอครับ
เฮ้ยฉันคอแบบนี้
เหรอ
อ๋อ
คอฉันสั้นไหนน่ะ
อ๋อยังไง คอ
สีนี้นะเนาะ
อืม
ร้อยแปด
อันนั้นแหละ
เนี่ยนะ
ร้อยแปดสิบครับสแกนได้เงินสดได้
แล้วเราก็ไปกดตังค์แล้ว นู่นเอาบ้าล่ะ เอาบ้า เอาตัวไหน
ตรงนั้นล่ะ
ตัวนี้เหรอ
อืม
เพิ่มได้เปลี่ยนได้ครับ
สองตัวลดได้ไหมคะ
เอ่อราคาลดแล้วร้อยแปดสิบราคาส่งเลยครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ลึกอันนี้เหรอ
เอ๊ะ อ่านดีๆอืม
เลือกกัน
สองตัวนี้สีนี้สองสีนี้
อ๋อนั่นล่ะ
เออ
สองตัวสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
อลังการแลดูอลังการนะโอ้แขนไม่ถึง
เออ โอ้แขนยาว มันให้แบบร้านนั่นน่ะแขนยาวอ่ะ
อืม นี่ไงอัน
อืมคน แก
อืม
แก
ร้อยสี่สิบครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยอยากไปบุญปีใหม่ วันที่หนึ่งบอก
คุณหนาว ใส่ได้บ่ล่ะหนาว
เออว่ะ เสื้อมันว่า
ตอนนี้อยู่ท่าเสด็จแล้วนะคะ ตรงนี้เป็น จุด เช็คอิน ที่ใครๆก็ต้องมา ตลาดท่าเรือทุกคน ตอนกลางคืนจะเป็น มีร้านขายของเป็นถนนคนเดินนะคะ พามาชมวิว แม่น้ำโขงก็คือกันกับแม่น้ำโขงอยู่บ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้มันจะมีของกินของใช้ของที่ระลึกนะคะ ของฝาก ทุกคน เห็นไหม ใกล้ๆตรงโน้น สะพานมิตรภาพไทยลาว สะพาน มิตรภาพไทยลาว สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะคะ ไปประเทศลาว เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ ไหนล่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่ง ชัด สวยงามมากทุกคน อู้หูคนที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นลานพญานาคนะคะ มีพญานาคอยู่สองตัว สวยงามมาก ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ว่านักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูป ตอนกลางคืนน่าจะสวยมากนะเนี่ย แต่ก่อนมีป้ายชื่อ สวยมาก อยู่ริมโขง ถ้าเป็นช่วงร้อนๆ น่าจะสดชื่นมากเลยทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวหนองคายนะคะ ก็แนะนำให้มาถ่ายรูปตรงนี้ พญานาค เป็นลานพญานาคอยู่ริมโขงนะคะ จะอยู่ตรงข้าม กับวัดอะไรอ่ะ วัดลำดวน จะอยู่ใกล้ๆกับวัดลำดวน
โอ้
วัดลำดวน มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ
ใช่ที่เรามองลงมาแล้วเราก็เห็นที่แท้ก็วัดนี้นี่เอง
ทุกคนไม่เคย ไม่เคยมาเข้าไปไหว้พระในวัดนี้เลยนะคะ น่าสนใจอยากไปอยู่
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเนาะ
แต่ว่าวันนี้ แต่ว่าวันนี้เรามีหลายที่
<chuckles>
อันนี้ก็ชมภายนอกก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพระธาตุกลางน้ำ อยู่ถัดไปทางนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มาเบิงพญานาคก่อน แถวนี้วัดเยอะมาก ตรงนี้ก็อีกวัดหนึ่ง อันนี้เป็นศาลเจ้าจีน
ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันคะ
เราจะขับรถไปอีกนิดนึง ไปวัดพระธาตุล่าหนอง พระธาตุกลางน้ำพี่น้อง
โอ้
เป็นคนหนองคายแต่ว่ายังไม่เคยนั่งเรือไปไหว้พระธาตุใกล้ๆนะคะทุกคน
นก เราจะนั่งเรือเหรอ
มีแต่มายืนเบื้องทั้งทั้งนี่ล่ะ
บ่ เราสินั่งเรือบ่บัดนี้ นั่งอยู่บ่
อู้
โอ้
บ่กล้าเข้าใกล้
โอ้ บ่ เอาไว้ เอาไว้โอกาสหน้าซะเนาะ
เอาไว้คลิปหน้าทุกคน
<chuckles>
เอาไว้เทื่อหน้า ยามใดบ่รู้ แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ว่าน้ำลดนะคะ
ยามใดบ่รู้
จะเห็นพระธาตุขึ้นมาสูงมากเลย
อืม
ถ้าใครอยากจะมาไหว้พระธาตุก็ให้มาแนะนำช่วงนี้ถึงประมาณสงกรานต์ สงกรานต์ก็น้ำลดนะคะ หลังสงกรานต์ไปเป็นหน้าฝน จะมองไม่ค่อยเห็นพระธาตุนะทุกคน ต้องมาช่วงนี้แหละ
ยามน้ำหลายเนาะ
เดี๋ยวเราจะขับรถไป
<chuckles> นี่คือยานพาหนะของเรา ไป ขับรถไปใกล้ๆนี่บอ
ใกล้ๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนมาท่าเสด็จ มันจะมีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย
จังหวัดหนองคายเป็นสถานท่องที่ท่องเที่ยวอันดับเจ็ดของโลก
ร้านร้านกับเขาวฟังทางเนี่ยเขาจะโต๊ะมาตั้งทางนี้ให้คนนั่งกินชืมวิว
อ ม
นั่นแหละโอ้
จุดชมวิวเนาะ
เออเป็นมันจะเป็นถนนคนเดิน ตอนกลางคืน
เปิดไฟขึ้นนี่งามนี่นี่นะ โอ้ งาม ขนาดเบิ่งอั่น ตอนกลางวันยังงามเลยนี่ มีหาด พี่น้องเห็นบ่หาด เห็นบ่บุเนี่ย
ที่จริงใกล้อยู่เด้นี่แต่ว่าขี่ซ่าซื่อ
มันหนาวเนาะ โอ้ ขาวขาวนั่นบ่ นั่นบ่ธาตุนั่นบ่
อันนั้นแม่นแม่น
วัดเดียวกันแม่นบ่
แม่นอันนั้นเป็นเหมือนกับองค์จำลอง
องค์จำลอง พระธาตุจะองค์จำลอง
เอออันจริงอยู่ในน้ำ
พระธาตุองค์จริงอยู่กลางแม่น้ำโขง อันว่าพาไปเบิ่งนี่ก็คือเราสิไปยืนถ่ายเนาะ <laughs> บ่ได้ บ่ได้ลงไปใกล้ดอก
ไปทางบอกหรือจะหยุดอยู่
เออ ยืนอยู่นี่ล่ะ รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง
รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง
จ้า กินข้าวจ้า แงว ถึงแล้วจ้า
สด
สวดมนต์ข้ามปี สวดที่เนี่ยเหรอ โอ้ ได้ยินเสียงสวดมนต์อีหลี โอ้ย ไปสองคนเหรอ คงไม่นั่งละค่ะ ถึงแล้วนะคะ เห็นบ่ เดี๋ยวบ่เห็น มืด โอ้ เพิ่นสวด พระเพิ่นสวดอยู่ในเรือนั่นตั่วแหม
อืม อืม สวดบังสุกุล
เพิ่นกำลังพันผ้า อั่น กำลังพันผ้า อั่น
อันนี้เขาเรียกว่า
รอบพระธาตุ
เอาผ้า ผ้า ผ้าห่ม
ผ้าห่มพระธาตุ
อืม
เป็นพิธีกรรมของภาคอีสาน มันซูมได้บ่ ซูมแล้ว
นั่นเนี่ยซูมอยู่เนี่ย
อืม
ทุกคนเรามาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นจุดชมวิวพระธาตุกลางน้ำนะคะ หรือว่าพระธาตุล่าหนอง
เดี๋ยวเรามาอาศัยเสียงรีวิวจากคนข้างๆ อันนี้เป็นพระธาตุกลางน้ำ
ที่เห็นนี่มีมีเรือ มีเรือนำเที่ยวนะคะ พาคนไปไหว้ ก็จะมีแบบ เหมือนเราเอาผ้าไปห่มพระธาตุนะคะ สำหรับคลิปเที่ยวชมเมืองหนองคายนะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปว่าสิพาไปไสรอเพื่อนๆติดตามชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
สวัสดีจ้า